ใส่ผงนัวลงไปแล้วก็ผงปรุงรส รสดี อีกนิดนึงแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาล เราจะใช้น้ำตาลสองอย่างก็คือน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวสูตร อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะจ๊ะ แล้วก็เราจะเพิ่มสีสัน ถ้าเราอยากให้มันมีสีสวยเราก็ ใส่ซีอิ๊วดำนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันงา น้ำมันงาจะเพิ่มความนุ่มแล้วก็หอม จากนั้นก็ใส่ ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันจะทำให้เนื้อของเราตากออกมาแล้วสีสวย ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เราเติมน้ำมันหอยนิดนึงนะคะ เพิ่มความนัว น้ำมันหอยก็จะมีความนัวของเขา แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้ถุงมือพิเศษ ถุงพลาสติกแบบห่อหุ้มอาหารได้ ถ้าใครอยากใส่กระเทียมก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าสูตรของเราไม่ใส่กระเทียม ไม่ต้องใส่กระเทียม เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมตาก